เพืพ่อนบอกช้าไปไหน่อยวะถูกล,ล่างครับพี่ yeah, yeah. โอ้ดมๆแต่ไม่กัด เคกูไม่มีนมนมมาให้จับมึงเมาแล้วมือซนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดมดมแล้วไม่กัดอ๋อดมดมแต่ไม่กัดทัาประเทศไวิเข้ามาชนชนแต่ไม่หักในมือกูปอกเลยลงลงมาไล่ฝักอยากเหยียบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับอ๋อคอดไม่คมคมอยู่ในฝักบอกไปแล้วว่ากูยังคงคงอยู่ในศัก์แต่วงการม่งยังจมจมอยู่ในปลักเห็นพวกมันยังวิ่งกันวนวนอยู่ไกลจาก รอที่แล้วมึงคงคงโดนไปหนักไล่เกบกันทีละคนคนจนไม่ดับถึงแม้ว่าพวกเราจนจนแต่ใจจัดซูไม่ได้ก็ปลงปลงอย่าอายอย่าไปอับเป็นไงล่ะแผนที่พวกมึงบุกมาถ้าเป็นก๊อกมึงพลาดไปทุกตาแค่ฉายแสงให้ประจักษ์ในทุกตาว่าถ้าโอมรวยแม่งแดกในทุกบาเผาทั่วกระบวนลาบที่มึงบันทุกมาเสิร์ฟให้ร้อนร้อนเอาไว้พร้อมชุดชาไล่คิวแม่งให้หมดใน้พวกชาวซุปตาเพราะนี่คือพีในดีกูไม่ใช่ยาวหยุดยา โจจัส่งมึงกับแวนคีฟีโนยืนรวมกันแล้วสีแมงแปดอย่างกับปีโปจะเป็นแอคอาร์ตเข้ามาชาร์จจะเป็นฮีโร่สกอยที่นั่งสอนไทยมันเขาเรียกว่าอีโงจัถ้าเป็นหลอนนะจ๊ดหรือมาริโอไอจัดห้าวเฮียจัดดิวโดโ here, จยเฮียจัดเฮ็ยแม่แจันิโมไม่รู้ใครเฟงกันระหว่างไอเฮียจักับนิโนเคยไปตลกที่กูชอบมากกว่าใครจัดที่มึงลบกมึงก็รู้อยู่แก่ใจกูอยากได้คำอธิบายมากกว่าไล์ตอบไอจีเมื่อสามเดือนกว่าที่แล้วง่ายกว่าไมตอนนั้นอยากได้มีสภาพมากกว่าไฟชื่อเสียงที่ได้ไม่เคยโชว์มากกว่าใช้ลงมาใตาัววก่ ล้เสกมาเจอกันตอนอยากสมองอยิ่งกว่าไรเวลากูแทงรวมในกลางมึงต้องออพวกเพื่อนพี่น้องกูมีเพียบไม่ต้องขอถ้าพี่กูบอกว่าให้พอกูก็พอก่อดทษทีเซียนพวกกูไม่อยากดูมึงก็รอถ้าได้แค่ครึ่งครึงกลางๆมึงก็ฟอถ้าอยากจะขึ้นเป็นตำนานมึงต้องรอไม่ต้องสนสันดานกูดูสันดานมึงก็พอด่านายกกันแทบตายมาแจกเงินมึงก็ยอมทำได้แค่จมแต่ไม่ทนกูละงงแต่ละคนเอาแต่เลียเอาแต่อมกูละปงอย่ามาซนไม่มีที่ไม่มีพรมให้มึงเดินไปตรงตรงอยู่ในโลกที่กลมๆดึงจม มึงหอนถ้าอยากกัดเดี๋ยวกูสอนอันดับแรกอย่าถนอมอันดับสองมึงอย่าหลอนต้องสนองให้สะยองก็ฉันหลงใครทนไม่ไหวให้มึงถอนก็ไปนอนอยู่ในหมอนลืมจำกันเอาไว้ว่าอย่าพลามไม่มีใครสอนและอย่ายุ่งนักชาวบ้านไม่เป็นไรกูไม่ห้ามแต่ว่าหัวมึงกูข้ามกูไม่สนถึงไม่มีใครจ้างมีกันน้อยไม่ต้องมีกันเป็นร้อยแต่วกกูยังพร้อมกูยังทํามึงคอยใช่เลยสันมึงต้องบหกกับสกอยกูไม่ง้อมึงหลอกแค่ไปดูชิงลอยฮะดมดมแต่ไม่กัดแค่กูไม่มีนมนมมาให้ มือเมาแล้วมือสนซนแล้วไม่หลับเหมือนหมาไว้เข้ามาดม,ดมดมแล้วไม่กัดอ๋อด,ดมดมแต่ไม่กัดทั้งประเทศพี่เข้ามาชนชนแต่ไม่หักใน<ต>มือก<ะ>ูพกเลยโลงลงมาไล่ฝักอยากเหยียบกูกันให้จมจมแต่ไม่ดับ I'll oh, get the I chance, feels All in the media breaking the news Everyone knows you act like a fool Disrespect cause you break the fucking rules Some fight for freedom, some fight for food Some fight for people, some fight for news Some like an ego, some like a goose Nothing to prove, I got nothing to lose You got that, but you never pay Imma fuck you in every fucking way Watch me on the game like the finale Shut the fuck up you fucking day So I play the game that you wanna play

เออไม่รอบเพื่อนมาแล้วลงมาช่วยได้วหมพี่บิกตายมิ๊ใครจะ<ม>ของสร็จก็ลงมาลงมาเลยลงจนออตายตัวเ,เดียวหมดแล้วพี่ในบ้านอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว